สวัสดีครับทุกคน ผมอัดคลิปนี้ก่อนวันเกิดของคุณแตงโม หนึ่งเดือนนะครับ แล้วก็ให้ Editor Edit เพื่อจะทันกับวันเกิดของคุณแตงโม ซึ่งแน่นอนว่าณเวลานี้คุณแตงโมไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้ว แต่สิ่งดีๆและคำสอนที่เขาทิ้งไว้ให้กับผมและทุกคน ซึ่งไม่มีคนเคยได้ยินนะครับ ในเรื่องนี้ผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์และมีคุณค่าต่อทุกคนอย่างแน่นอนนะครับ สาเหตุที่ทุกคนไม่ได้ยินหรือไม่ทราบในสิ่งที่เขาสอนนี้ เพราะว่าผมไม่เคยได้ยินคุณแตงโมพูดสิ่งนี้ในที่ไหน แล้วก็เป็นการพูดที่ผมว่าอาออกมาจากใจ แล้วก็พูดตอนนั้นให้กำลังใจของผม และเป็นประโยคที่อยากมาแบ่งปันให้กับทุกคน เป็นประโยคดีๆที่ผมมั่นใจว่าคุณแตงโมเองจะรู้สึกดีใจถ้าทุกคนได้รับคุณค่าจากสิ่งนี้ที่เขาเคยพูดเอาไว้ครับ ก่อนจะแชร์ว่าประโยคนั้นคืออะไร ผมขอมาอธิบายก่อนว่าสาเหตุที่ใช้ footage หรือภาพจากตอนที่ผมไปอยู่ที่อเมริกาแล้วก็เที่ยวที่ Meteor Crater รัฐ Arizona นะครับ เพราะว่าตอนที่ผมไปเที่ยวที่นั่นเป็นระยะเวลาเพิ่งประมาณ หนึ่งหรือสอง เดือนจากที่คุณแตงโมได้เสียชีวิตลงนะครับ ทำให้ผมตั้งใจที่จะอัดวิดีโอคลิปนั้นซึ่งเป็นเวลาหลายปีมาแล้วนะครับ ที่บริเวณ Meteor Crater เพราะผมอยากจะแชร์เพื่อคอนเน็กกันว่าตัวหินขนาดแค่ สี่สิบห้า เมตรเนี่ยนะครับ ที่มาชนโลกเมื่อ ห้าหมื่น ปีที่แล้ว ได้สร้างหลุมขนาด หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรนะครับ ซึ่งใหญ่กว่าตัวหินเองเนี่ยเกือบ ยี่สิบเจ็ด เท่านะครับ และวันนี้หลุมนั้นก็ยังคงอยู่ สาเหตุที่มาแชร์เรื่องนี้เพราะผมอยากจะบอกว่าในภาษาอังกฤษ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเรียกว่า Impact นะครับ เมื่อมีหินอุกกาบาตกระทบโลกเขาเรียกว่าเป็น Impact ซึ่งอันนี้ไม่ได้ต่างอะไรจากเวลาที่คนคนหนึ่งได้เกิดมาและดำรงอยู่บนโลกใบนี้ ซึ่งเมื่อเขาจากไปแล้วก็เหมือนกับหินที่หายไปแล้ว แต่ตัวหลุมนะครับ หรือผมเรียกว่า Positive Impact ต้องเน้นย้ำว่าเป็น Positive ด้วยนะครับ คือเป็น Impact หรือว่าสิ่งดีๆที่เขาได้สร้างหรือฝากเอาไว้เนี่ยนะครับ มันจะคงอยู่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเขาเนี่ยไม่รู้กี่เท่านะครับ สิบ ยี่สิบ ร้อย พัน หรือล้านเท่านะครับ ไม่ต่างจากคนมากมายที่ได้จากโลกนี้ไปแล้ว แต่เรายังเห็น Positive Impact ที่พวกเขาฝากและทิ้งไว้ให้กับโลก เมื่อผมเห็นตัวนี้ผมจึงนึกถึงสิ่งดีๆที่คุณแตงโมได้ทิ้งไว้ให้กับสังคมไทยกับผู้คนกับโลกนี้นะครับ จึงอยากจะมาเล่าให้ฟังว่าแม้ผ่านเวลามานาน คิดดูสิครับ หินตัวนี้เรามองไม่เห็นแล้วนะครับ หายแทบจะหายไปโดยสนิทเลยนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าผ่านมา ห้าหมื่น ปี Impact หรือสิ่งดีๆนะครับ ที่สร้างไว้ก็ยังคงอยู่ Impact ไม่ได้เป็นไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งไม่ดีเสมอไปนะครับ จริงๆแล้ว Impact ที่ดีมีมากมายมหาศาล แล้วก็สร้างตอนนี้กลายเป็นอนุสรณ์ที่หนึ่งของอเมริกาเลยนะครับ แล้วก็เป็นอนุสรณ์ที่เขาเรียกว่าเป็นหลุมที่ได้รับการดูแลที่ดีที่สุด และมีความสวยงามนะครับ แม้จะไม่ใหญ่ที่สุดแต่มีความสวยงามที่สุดในโลกนะครับ ความสวยงามของสิ่งที่คุณแตงโมฝากไว้ให้กับเราก็เช่นกัน แล้วความสวยงามนั้นคืออะไร คือคำพูดประโยคนึงครับ ที่เขาได้เคยให้ผมไว้ในวันที่ผมโศกเศร้ามากๆนะครับ แล้วก็เนื่องจากผมเคยมีส่วนเล็กๆน้อยๆนะครับ ถือว่าเล็กน้อยมากนะครับ ในการช่วยแล้วก็ให้คำปรึกษาเขานะครับ ในวันที่ผมล้มลงนะครับ แล้วก็เป็นโรคซึมเศร้าอยู่นานนะครับ ประมาณ เก้า เดือนนะครับ เขาก็ให้กำลังใจผมกลับมานะครับ ด้วยประโยคที่ว่าทำยังไงก็ได้ แค่อย่าตายก็พอ ประโยคนี้แหละครับ เป็นเหมือนกับคำสอนสุดท้ายที่อยู่ในใจผมเสมอมา และคิดว่าน่าจะคงอยู่ตลอดไป ถามว่าทำไมประโยคสั้นๆแค่นี้จึงมี Positive Impact กับผมมากมายมหาศาล เพราะหนึ่ง ตัวเขาเอง ณ ตอนนี้ไม่ได้อยู่บนโลกแล้ว แต่สิ่งที่เขาพูดไว้มันเป็นเหมือนความ ไอรอนิก หรือว่าเรื่องตลกนะครับ เรื่องตลกร้ายในทางจักรวาลและธรรมชาติและโชคชะตา ว่าคุณแตงโมเป็นคนพูดว่าทำยังไงก็ได้เมื่อเราเจอความทุกข์ ความโศกเศร้านะครับ หรือความยากลำบากความเจ็บปวดใดๆ ไม่ว่ายังไงอ่ะ อย่าแค่อย่าตายก็พอแล้ว สิ่งนี้ลึกซึ้งมากนะครับ เพราะว่าถ้าเราลองคิดดูดีๆ อย่างที่ผมเคยบอกไว้ว่าไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป มีแต่ความเปลี่ยนแปลงที่จะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลนะครับ ความทุกข์ก็เช่นกัน หากฤดูหนาวไม่คงอยู่ตลอดปี ไม่มีความทุกข์ครั้งนี้หรอกครับ ที่จะคงอยู่ตลอดไป ขออีกทีนะครับ หากฤดูหนาวไม่คงอยู่ตลอดปี ความทุกข์ครั้งนี้ก็ย่อมไม่คงอยู่ตลอดไป หากเราผ่านความทุกข์นั้นไปได้โดยไม่ตาย สุดท้ายมันจะผ่านเข้ามาเป็นคำสอน ไม่ใช่คำสาป เพราะความเจ็บที่ไม่ทำให้เราตาย สุดท้ายมันก็จะทำให้เราโต ผมอยากให้ทุกคนจำประโยคสั้นๆของคุณแตงโมไว้เป็นหลักยึดในชีวิตเลยนะครับ แล้วเราจะสามารถผ่านพ้นความทุกข์ไปได้ทุกๆครั้ง เพราะเราจะจำได้ว่าแต่ละวินาทีแต่ละวันที่ผ่านเข้ามา ไม่มีอะไรคงอยู่กับที่ตลอดเวลา จะทุกทุกวินาที ทุกเสี้ยววินาที ทั้งวันไปตลอดปี ก็คงเป็นไปไม่ได้ จะสุขใจทุกวินาที ทุกเสี้ยววินาที ทั้งวันตลอดทั้งปี ตลอดทั้งชีวิต ก็คงจะเป็นไปไม่ได้ ภาพนั้นก็อาจไม่ต่างอะไรจากคนบ้าที่อยู่ในโรงพยาบาล ที่ยิ้มหรือฉีกยิ้มอยู่ตลอดเวลา ซึ่งนั่นก็อาจจะไม่ใช่ภาพที่พวกเราอยากจะเป็น ฉะนั้นภาษาอังกฤษผมเรียกสิ่งนี้ว่า Don't force the fluctuation หมายความว่าจะอย่าไปบังคับคลื่นแห่งชีวิตที่ย่อมมีขึ้นมีลง มีสุขมีทุกข์ปะปนกันไป คำสอนของคุณแตงโมที่ว่าทำยังไงก็ได้แค่อย่าตายก็พอ จึงเป็นหลักคิดและหลักที่เราสามารถยึดได้ว่าไม่เป็นไร ถ้าเราทุกข์ใจหรือเศร้า ทำยังไงก็ได้ อย่าตาย แค่อย่าตาย แล้วมันจะผ่านไปอย่างแน่นอน เพราะนั่นคือสัจธรรมและความจริงของธรรมชาติและชีวิตที่จำเป็นจะต้องเป็นอย่างนั้น เหมือนกับคลื่นที่มีขึ้นมีลง เหมือนกับใบไม้ที่มีร่วง แล้วก็มีงอกขึ้นมาใหม่ เหมือนกับกลางวันและกลางคืนที่ผลัดเปลี่ยนกันไป และเหมือนกับชีวิตที่มีลมหายใจเข้าและหายใจออก สุดท้ายนี้ผมอยากฝากข้อคิดเพิ่มเติมไว้ให้นะครับ ว่าความจริงอันสวยงามสูงสุดข้อหนึ่งของชีวิต คือทุกครั้งที่เราช่วยให้ผู้อื่นหายทุกข์ เราก็จะรู้สึกเป็นสุขไปด้วยเสมอ ตอนที่ผมได้มีส่วนเล็กๆน้อยๆในการช่วยคุณแตงโม ผมก็รู้สึกเป็นสุขใจทันที และในทางกลับกัน ตอนที่เขาได้พูดประโยคนี้ให้ผมฟัง ผมก็รู้สึกถึงน้ำเสียงและสีหน้าอันเป็นสุขของเขา ซึ่งก็ทำให้ผมได้คลายและหายทุกข์ไปในจำนวนที่เรียกว่าเกือบจะหายจากโรคซึมเศร้าไปในขณะนั้นเลย แน่นอนว่ามันยังต้องใช้เวลาหลังจากนั้น แต่ผมบอกเลยว่าประโยคของเขาเป็นส่วนสำคัญมากที่ทำให้ผมรู้สึกดีขึ้น และผมก็ได้ขอบคุณเขาไปแล้วในครั้งนั้น แต่อยากจะมาบอกทุกคนว่า ผมขอบคุณเขาอยู่เสมอ และอยากให้ทุกคนระลึกถึงความดีงามที่คุณแตงโมได้ทิ้งไว้ให้กับโลกใบนี้ และถ้าคลิปนี้จะมีสิ่งดีๆที่ทุกคนได้รับจากสิ่งที่ผมพูด ผมขอให้เครดิตไม่ใช่แค่กับคุณแตงโม แต่กับทุกคนที่เขารักและรักเขานะครับ จำไว้ว่าการล้มของเราอาจเป็นพลังให้ผู้อื่นได้ลุก และความทุกข์ที่เราต้องข้ามผ่าน ย่อมเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นได้ เพราะหากเมฆไม่เคยร้องไห้ ก็คงไม่มีต้นไม้ที่เติบโต อยากให้ทุกๆสิ่งที่เรากำลังข้ามผ่านอยู่ หรือจะกำลังต้องข้ามผ่านในอนาคต เป็นสิ่งที่เราเก็บมาเป็นแรงบันดาลใจและข้อคิดที่ทำให้ผู้อื่นได้ผ่านช่วงชีวิตที่ยากและเจ็บปวดของพวกเขาได้เพราะสิ่งที่เราเคยพบเจอนะครับ อย่าลืมนะครับว่าความเป็นอมตะที่แท้จริงไม่ใช่การอยู่ตลอดไป แต่มันคือการอยู่ในใจของผู้คน ผมเชื่อว่าความทรงจำ ความดี และสิ่งที่คุณแตงโมเคยให้ จะยังคงอยู่ในใจของพวกเราเสมอ จึงอยากขอขอบคุณ คุณแตงโม ซึ่งเป็นเหมือนของขวัญที่ไม่จำเป็นต้องมีโบ ที่โลกใบนี้เคยมอบไว้ให้กับพวกเราทุกคน